สวัสดีอาจารย์ที่ปรึกษาทุกท่านด้วยนะคะ ดิฉันนางสาวชนกพรสายวิวัฒน์วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อวิจัยเรื่องการพยากรณ์ปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลในประเทศไทยค่ะ โดยหัวข้อการนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ สิบ หัวข้อดังนี้เลยค่ะ แล้วก็ที่มาและความสำคัญนะคะ ก็คือในปัจจุบันนะคะน้ำมันเป็นทรัพยากรพลังงานส่วนสำคัญที่มีเอ่อผลต่อเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิตประจำวันของประชาชนทั่วโลกค่ะ แล้วก็น้ำมันดีเซลนะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังเอ่อพลังงานหลักที่มีบทบาท มากในด้านการขนส่งการผลิตหรือว่าในด้านการใช้งานของเครื่องจักรทุกรูปแบบค่ะ แล้วก็สำหรับประเทศไทยนะคะ ก็มีแหล่งปิโตรเลียมที่เป็นน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติอยู่หลายแห่งค่ะ แต่ว่ายังพบว่าอัตราการใช้นะคะยังเอ่อขออภัยค่ะ อัตราการผลิตยังคงน้อยกว่าอัตราการใช้อยู่หลายเท่าค่ะ ไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะคะ ดังนั้นการพยากรณ์ปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลในประเทศไทยก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับใช้ในการวางแผน เช่นการวางแผนการผลิตการวางแผน การนำเข้าการบริหารจัดการทรัพยากรในทางเศรษฐกิจได้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกราฟแสดงปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลในประเทศไทยตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนี้นะคะ ก็เพื่อศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการใช้น้ำมันดีเซลในประเทศไทยค่ะ แล้วก็ สอง เพื่อสร้างตัวแบบและเปรียบเทียบตัวแบบสำหรับพยากรณ์ปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลในประเทศไทยด้วย สี่ ตัวแบบค่ะ คือตัวแบบ SARIMA ตัวแบบ SARIMAX แล้วก็ตัวแบบ อาร์ บี เอฟ แล้วก็ตัวแบบผสม SARIMAX อาร์ บี เอฟ ค่ะ แล้วก็ สาม นะคะ ก็เพื่อพยากรณ์แนวโน้มปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลในประเทศไทยค่ะ ขอบเขตของการศึกษานะคะในด้านในด้านข้อมูลนะคะ ก็จะรวบรวมปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลของประเทศไทยค่ะและปัจจัยที่เกี่ยวข้องเป็นรายเดือนนะคะจำนวน สองร้อยแปดสิบแปด เดือนค่ะ แล้วก็ด้านตัวแบบการพยากรณ์นะคะ ก็จะมีด้วยกัน สี่ ตัวแบบค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษานะคะ ในการเก็บรวบรวมข้อมูลก็จะใช้เป็น Microsoft Excel ค่ะ แล้วก็ทางด้านวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ก็จะใช้เป็น เอส พี เอส เอส ค่ะ แล้วก็ Colab ภาษา Python นะคะ ทฤษฎีในการนำเอ่อขออภัยค่ะ ทฤษฎีที่ใช้ในการศึกษานะคะ ก็จะมีอยู่ สอง หัวข้อค่ะ ก็คือความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับอนุกรมเวลานะคะ แล้วก็ สอง ตัวแบบการพยากรณ์ค่ะ อันแรกนะคะ อนุกรมเวลานะคะ ก็คือเอ่อกลุ่มของค่าสังเกตที่เก็บรวบรวมตามเวลาอย่างต่อเนื่อง ค่าสังเกตแต่ละค่ามักจะเก็บรวบรวมในช่วงเวลาที่เท่ากันได้แก่ รายปี รายไตรมาส รายเดือน รายสัปดาห์ค่ะ ส่วนประกอบของอนุกรมเวลานะคะ ก็จะมีแนวโน้มความผันแปรตามฤดูกาล ความผันแปรตามวัฏจักร แล้วก็เหตุการณ์ที่ผิดปกติค่ะ ตัวแบบในการพยากรณ์นะคะ ก็จะมี หนึ่ง ตัวแบบ SARIMA ค่ะ ก็จะมีสมการดังสมการที่ หนึ่ง ค่ะ แล้วก็ สอง นะคะ ตัวแบบ SARIMAX ค่ะ ก็ดังสมการที่ สอง ค่ะ แล้วก็ สาม ตัวแบบ แล้วก็ สาม ตัวแบบ อาร์ บี เอฟ นะคะ ดังสมการที่ สี่ ค่ะ แล้วก็ สี่ นะคะ ตัวแบบผสมระหว่าง SARIMAX แล้วก็ อาร์ บี เอฟ ค่ะ ดังตารางที่ ห้า ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสรุปสถิติทดสอบค่ะ ที่ใช้ในงานวิจัยนี้นะคะ แล้วก็เกณฑ์ที่ใช้วัดประสิทธิภาพของตัวแบบนะคะ เราก็จะใช้ค่า เอ็ม เอ พี อี แล้วก็ค่า R square ค่ะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องก็จะมีดังนี้เลยค่ะ ซึ่งงานวิจัยที่เกี่ยวข้องในงานวิจัยนี้นะคะ ก็จะมีของคุณชนาทิพย์เชียงผาสุวรรณและคณะค่ะ ก็จะได้ศึกษาจำนวนเบี้ยประกันภัยรับโดยตรงของธุรกิจประกันชีวิตในประเทศไทยเป็นรายเดือนค่ะ แล้วก็จะใช้ตัวแบบนะคะ SARIMA ตัวแบบ SARIMAX ตัวแบบ เอ เอ็น เอ็น ตัวแบบ SARIMAX เอ เอ็น เอ็น ค่ะ แล้วก็ผลผลการศึกษานะคะ ก็พบว่าตัวแบบ SARIMAX เอ เอ็น เหมาะสมที่สุด โดยมี เอ็ม เอ พี อี ศูนย์จุดสามสองสองสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ R square เท่ากับ เก้าสิบหกจุดสามแปดเจ็ดเก้า ค่ะ แล้วก็วิจัยที่สองนะคะก็คือวิจัยของคุณเฉลิมรัตน์นนทภาค่ะ ก็คือได้ศึกษาปริมาณการใช้ไฟฟ้าในพื้นที่ของจังหวัดประเทศไทยรายเดือนตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะ เป็นจำนวนสองร้อยยี่สิบแปด เดือนค่ะ โดยใช้ตัวแบบ SARIMA เอ เอ็น แล้วก็ตัวแบบ อาร์ บี เอฟ ตัวแบบ เอ เอ็น ตัวแบบ SARIMA แล้วก็ตัวแบบ SARIMA อาร์ บี เอฟ ค่ะ โดยผลการศึกษานะคะ ก็พบว่าตัวแบบ SARIMA เอ เอ็น เหมาะสมที่สุด โดยมีค่า เอ็ม เอ พี อี ศูนย์จุดหนึ่งสี่หนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะสำหรับ สาม เดือนนะคะ แล้วก็วิธีดำเนินการศึกษานะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสอง สองชุดค่ะ ก็คือชุดแรกนะคะ ข้อมูลชุดฝึกสอนจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบหก เดือน แล้วก็ชุดข้อมูลทดสอบจำนวน สิบสอง เดือนค่ะ ก็จะมีตัวแปรตาม แล้วก็ตัวแปรอิสระแปดตัวแปรดังนี้เลยค่ะ แล้วก็ขั้นตอนการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ก็เราก็จะพิจารณาว่าข้อมูลเรามีความนิ่งหรือไม่นะคะ แล้วก็จะนำมาสร้างกราฟ เอ ซี เอฟ แล้วก็กราฟ พี เอ ซี เอฟ ค่ะ แล้วก็กำหนดตัวแบบของ SARIMA แล้วก็ประมาณค่าพารามิเตอร์ของตัวแบบ แล้วก็ตรวจสอบความเหมาะสมของตัวแบบ แล้วก็นำไปคำนวณค่าพยากรณ์ค่ะ ในส่วนของการวิเคราะห์อนุกรมเวลาด้วยตัวแบบ SARIMAX นะคะ ก็จะทำขั้นตอนคล้ายๆ SARIMA ค่ะ แต่ว่าจะมีปัจจัยอิสระตัวแปรอิสระเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ โดยเราจะคัดเลือกตัวแปรอิสระ x โดยใช้วิธี stepwise ค่ะ แล้วก็นำมาทดสอบว่ามีพิจารณาคุณสมบัติว่าคงที่หรือไม่นะคะ แล้วก็นำมาสร้างกราฟ เอ ซี เอฟ แล้วก็ พี เอ ซี เอฟ แล้วก็กำหนดตัวแบบค่ะ แล้วก็ประมาณค่าพารามิเตอร์ของตัวแบบ แล้วก็ตรวจสอบความเหมาะสมของตัวแบบค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัวแบบ อาร์ บี เอฟ นะคะ ก็จะนำเข้าข้อมูลแล้วก็กำหนดโครงสร้างของ อาร์ บี เอฟ ค่ะ แล้วก็เลือกและปรับค่าพารามิเตอร์ของ อาร์ บี เอฟ ค่ะ แล้วก็เริ่มเริ่มต้นการสร้างตัวแบบ แล้วก็นำไปพิจารณาว่า เอ็ม เอ พี อี และ R ค่า R ยอมรับหรือไม่นะคะ แล้วก็นำไปพยากรณ์ค่ะ แล้วก็ตัวแบบสุดท้ายนะคะ จะสร้างตัวแบบเชิงเส้นโดยใช้ตัวแบบ SARIMAX ค่ะ แล้วก็หาค่าความคลาดเคลื่อนสุ่มที่ได้จากตัวแบบเชิงเส้นนะคะ แล้วก็นำค่าความคลาดเคลื่อนสุ่มที่ได้ไปสร้างตัวแบบไม่เชิงเส้นด้วย อาร์ บี เอฟ ค่ะ แล้วก็ค่าพยากรณ์จากตัวแบบไม่เชิงเส้นรวมกับค่าพยากรณ์จากตัวแบบเชิงเส้นนะคะ แล้วก็นำค่าพยากรณ์จากตัวแบบผสมค่ะ ขออภัยค่ะ แล้วก็ไปพยากรณ์ค่าพยากรณ์จากตัวแบบผสมค่ะ แล้วก็อันนี้ผลการศึกษานะคะเอ่อจะเป็นผลการศึกษาในส่วนของ Run Test นะคะ แล้วก็ Kruskal-Wallis ค่ะ ก็คือเอ่อพบว่า p-value น้อยกว่าระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ ดังนั้นอนุกรมเวลามีแนวโน้ม แล้วก็มีฤดูกาลค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็จะพบว่าข้อมูลปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลในประเทศไทยมีคุณสมบัติไม่คงที่โดยมีส่วนประกอบของแนวโน้มและความผันแปรตามฤดูกาล โดยได้จากค่าการทดสอบ เอ ดี เอฟ test ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ตัวแบบ SARIMA นะคะอ่าและทีนี้ก็นำมาสร้างกราฟ เอ ซี เอฟ และ พี เอ ซี เอฟ เมื่อ diff หนึ่งครั้งก็จะได้ดังภาพที่ สิบสอง ค่ะ สามารถเขียนเป็นสมการตัวแบบได้ดังสมการที่ เจ็ด ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นค่าสัมประสิทธิ์ของพารามิเตอร์ตัวแบบ SARIMA โมเดล สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สิบสอง ค่ะ ก็สามารถเขียนเป็นสมการพยากรณ์ได้ดังสมการที่ แปด ค่ะ แล้วก็ค่าขออภัยค่ะ แล้วก็ตัวแบบที่ สาม นะคะ คือตัวแบบเอ่อการพยากรณ์ SARIMAX ค่ะ จะได้โมเดล หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ สามารถเขียนเป็นสมการพยากรณ์ได้ดังสมการที่ เก้า ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแผนภาพกระจายระหว่าง y แล้วก็ x ทั้ง แปด ตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นค่าสัมประสิทธิ์ของพารามิเตอร์ของตัวแบบ SARIMAX นะคะ ร่วมกับเอ่อ เอ็กซ์ สาม และ เอ็กซ์ สี่ ค่ะ ก็สามารถเขียนสมการพยากรณ์ได้ดังสมการที่ สิบ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ด้วยตัวแบบ อาร์ บี เอฟ ค่ะ ผลโมเดล summary ของเอ่อตัวแบบ อาร์ บี เอฟ ก็จะได้ดังนี้ค่ะ แล้วก็จะเขียนเป็นสมการพยากรณ์ได้ดังสมการที่ สิบเอ็ด ค่ะ สมการสุดท้ายนะคะก็คือสมการผสม เอ้ย ขออภัยค่ะ ตัวแบบสุดท้ายนะคะคือก็คือตัวแบบผสม SARIMAX อาร์ บี เอฟ ค่ะ ก็จะใช้ SARIMAX หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สิบสอง ร่วมกับ อาร์ บี เอฟ ห้าสิบ นะคะ โดยจะใช้ตัวแบบพยากรณ์เชิงเส้นในสมการที่ สิบสอง นะคะ แล้วก็ตัวแบบพยากรณ์ไม่เชิงเส้นสมการที่ สิบสี่ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสรุปผลการศึกษาในส่วนของการวิเคราะห์ส่วนเหลือนะคะ ทั้ง สี่ ตัวแบบค่ะ และเราก็จะนำไปหาค่า เอ็ม เอ พี อี ของแต่ละตัวแบบนะคะ ก็จะได้เอ่อก็จะได้ข้อสรุปว่าตัวแบบที่เหมาะสมที่สุดในการพยากรณ์ปริมาณการใช้น้ำมันดีเซล ก็คือตัวแบบผสม SARIMAX อาร์ บี เอฟ ค่ะ โดยมีค่า testing น้อยที่สุดนะคะ ขออภัยค่ะ โดยมีค่า เอ็ม เอ พี อี ของ testing น้อยที่สุดก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ขออภัยค่ะ ศูนย์จุดศูนย์สี่หนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีค่า R square สูงที่สุดเท่ากับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบค่าจริงและของปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ค่ะ ในส่วนของอภิปรายผลและข้อเสนอแนะนะคะ ก็หนึ่งจากค่าพยากรณ์ปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลในประเทศไทยนะคะ ด้วยตัวแบบผสม SARIMAX อาร์ บี เอฟ ก็จะเห็นได้ว่าปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลในประเทศไทยมีแนวโน้มไปในทางที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ แล้วก็ผลการวิจัยสอดคล้องกับงานวิจัยของคุณเฉลิมรัตน์นนทภาค่ะ ได้กล่าวไว้ว่าปัจจัยที่มีความสัมพันธ์กับปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลในประเทศไทยนะคะ คือปริมาณการผลิตก๊าซปิโตรเลียมเหลว และปริมาณการขายก๊าซปิโตรเลียมเหลวในประเทศไทยค่ะ แล้วก็สามนะคะ ควรนำในส่วนของข้อเสนอแนะนะคะ ก็ควรนำตัวแบบผสม ระหว่างตัวแบบ SARIMAX แล้วก็ อาร์ บี เอฟ ที่ได้ไปเปรียบเทียบกับตัวแบบอื่น เช่น ตัวแบบ Holt-Winter ตัวแบบ อาร์ เอ็น เอ็น ตัวแบบ แอล เอส ที เอ็ม เป็นต้นค่ะ แล้วก็สี่นะคะ ควรใช้โปรแกรมสำเร็จรูปทางสถิติหลากหลาย เช่นโปรแกรม R Studio หรือว่าโปรแกรม Minitab เป็นต้นค่ะ แล้วก็ประโยชน์ของงานวิจัยนะคะ ก็สามารถคาดการณ์ปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ค่ะ โดยใช้ขออภัยค่ะ โดยอันจากกราฟนะคะ ก็แสดงสัดส่วนการใช้น้ำมันสำเร็จรูปของประเทศไทยค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าสัดส่วนการใช้น้ำมันสำเร็จรูปนะคะ ก็มีการใช้น้ำมันดีเซลมากที่สุดเป็นร้อยละ สี่สิบแปด ของปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลในประเทศไทยค่ะขออภัยค่ะ เป็นร้อยละ สี่สิบแปด ของการใช้น้ำมันทั่วประเทศค่ะ จากที่กล่าวมานะคะ ก็พบว่าน้ำมันดีเซลถูกใช้มากที่สุด แล้วก็มีผลต่อเศรษฐกิจ วิจัยนี้จึงสามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการจัดหาปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลให้เพียงพอต่อการใช้งานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปีต่อไปในอนาคตได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอกสารอ้างอิงนะคะ ก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณผู้วิจัย เอ่อขอบขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาทุกท่าน แล้วก็ผู้ฟังทุกคนค่ะ ขอขอบคุณค่ะ